โทษพี่น้องไทยบ้านต่างลางมาแต่ไซเอกอันนี้มาเนี่ยท่างรออยู่นั่ไปเด้ผพากันมาแต่ไซเอ็นนี่แหละมาโยเขาอันนี้ตายดีพี่น้องมาดินมันเนาะก้ดินมันเนาะมื่อนี้งานนี้เมืองมอนดินมันเนอกเป็นนอกกะลีบ้านเพื่อนพี่น้องโบเคยแต่เกินมน้าโบเคยอีรีว่าวีรีได้ไหม รขาแซ่บเเคยมีไพ่แบบมาซอยนะมีแต่ผู้สาวบ่ผ <Labor ator il fi> ู้ช้าบอผู้สาวกับผู้มีอยู่สาบะลุงไส้บอตาเบ่อนยมปลาเตตัวนี้อยากบ่อยากกินั่งเบิงกินด้วเดี๋ยวนี้คื่อยังนี่หน่อยเอ้ยขี้เลยกิดจีแมว โอ้ไม่คล่องนี่แหละไอ้คลายก็คลายบอกน้องปีนี้น้องปีปีที่จะได้พ่นผลิตหลายหมูฟูมาซอยหน้าหน้าพี่น้องเลยไม่นี้ก็ทั้งนบ้านเนาะในบ้านซุกแล้วก็ทั้งลูกบ้านเพื่อนลูกบ้านเปาะเนาะมาทางการขัวเพื่อน กมาดากันมดานมาาแห้งพี่น้องคิดไปหน้าช่องดำหน้าว่าเดไปดำหน้าห่ยแล้วแบบไหนบอกคอยมีเบียบส่ไปนะี๋ยวเราไปเบียรวงนี่นราเผาดำนี่ไงมันแหลกที่ไปเบียกเด้วยเบียกนังเคยช่วยกดนังตอนแิเมื่อวุ่นสิไปอกเบียกไม่นึงเพราะว่าซีฮามึงแกมาหน้าจะแล้วนอนย าก้นกถ้ามขึ้นนี่กเ็นอเไนอตนแตบกนนในไซอืนอยู่งปอนดอนนอนเนอไอันนารัตาคนเขาช่วงนี้ช่วงเวียดช่วงเวียดช่วงงานไม่เป็นนอเนาะ ฮาจีฮาจีวะฮาจีอย่นี่ปัดเ้ำเสงแล้นออยดีถามนี่สุกนี่ยังหาฮาจีอยู่นี่บายบาทางง่ายแน่นยอีสิปารักนมาง่ายนะเดี๋ยวนี้น่าละอันนี้เลยพียงว่านี่นะมเข่าที่ไมู่เขาเลยนะม้ากบเงกเข่าสมุกนกินอยู่บ๊อบบ๊อบบ๊กระหิวไปกันนอนไปหิวเลยห ไปไปให้น้องรัดแตงผ้าเขาสูกันกินวงยังเลยน้องรัดไดยังมาแต่บานฮะมันปไก่นี่แ้อมกินซื้อมากิน่มันจะบูหูเนาะอยากกระซือกินมีแต่ต้มนี่แหละต้มไก่เอ้าจะอยากปิ้งหรืจะอยากต้มไก่ฮะ เออเอานี่เอาตัดตัดแล้วก็ต้มไก่ตัวมันซส้งมากโอ้สีสุกอยู่บรดีสีติดอยู่บรดีบุ๊มีิยังพี่น้องของกินเท่าเมื่อกี้ก็ให้นังรัดตั้มมักแตงเนาะแล้วก็อันกินกับปิ่งไก่เพื่อนอุ่นปิ่งไก่เพื่อนกินตัวแรกเพื่อนเละจังฮาอยู่ฮากกิน็เมื่อยคือกันนี่ าตับักแตงซื้ออ้าวเนาะขอเป็นรอยปวติดอยู่ไข่อันมันใสยย่ยากเลยเดี่ยวมั้งหากระดัมพี่น้องเอ้ยดัมมือแหลกได้อยู่สามงานสามตาหน่อยโผ ในโดดดันโอ้มึงเท่าหกล้านรถหนึัพดัมห้ากระดัมมงคลเช้านี่แหละเมื่อวานนี้ก็ไถกับโรคกระเมื่อวานนี้ก็ซาวะดัมมือนี้ลงมือนี้นะพี่น้องเ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนให้น้องรัดตั้มบักแตงสู่ี่กินตอนแรกไปแากที่เขาไปบอกเข้ามืเออื่นก็เขาให้เขาออกมา ได้ได้เซียโคนยังดีเลยมันห้าุคนอหยากรสุเลยจังมึงพักวันใดเปลวันคันเซนซ่าเอาเลยค้าอันเดยเปลาขานอนกับคืนลาฮาซิบบนนอนเดยบนนอนคืนลาซิบด้วยนี่ขากินคายากอีก เขายกินขายยากมือหนึ่งหาสิพันต่อคนกะ่คนแซนหนึ่งวันสัญชามือนหนึ่งเมื่อนละแซนหักออกสิอยากก็เลือกภูริสาพันสาปไนนอนโฮมสเตย์รกุมาททำไมคุมเลยกับบ้านเขากครับปาลงแต่ว่าหวยรดดี๋วรถดิบเ้องแขงกัยิ่งเต็มเลยหมดท่านแล้วไม่ทานแล้วจ้า โอเคพี่น้องให้น้องรัดตั้ม้วก็กินเขาน้ำกันเนาะได้จังพากันลงดำหายดำหน้าพี่น้องยี่สิบพากันเหตุยังกะถ่าติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อบ้านจะบ่มีบ่จะบ่เคยเห็นบ่หนิบ้านหน่อก็เลยเนาะโกอันแนวโยมหนามกับบุเคยเห็น มาแบบนออะไรก็เงี้ยนะยัเนี่ยนักกีฬาพี่น้องพี่น้องหักทีน้ามาๆๆมาดามคุณมาดามหน้าต้องเลี้ยงเข่าเขาอยู่มาเด้อพี่น้องกิดเข่าน้ำกันเด้อต้องเลี้ยงเข่าอยู่อืมเกินเดี๋ยวเลเนาะเขานั่งอยู่ใส่ขุนแด้วเนาะขุนแท้เลยเจ้ะและนัางโคมใหม่โคมตอกไว้ใหม่โคมตอกเทียงเามันบ่าหายดีเข่าวองท่านมีไฟจกอยู่แ้วนี่ อัน้าต <Lam pe S 1> <bathroom> ่างเกาะเขาอยู่ในเกาะ้าไอย่างวะเดี๋ยวมาปะยื้อเบอร์ยองม่มีขาต่างเกาะมันฮักเจ้าเฮ็ยนฮักมือนะมามาพี่น้องมากินเากินนาหากันเด้อกินปีนไก่ตำมแตงอมปลดุ แกงออือแกงกะแกงเอ,อ,เอ,อ,เอา้าอเคกรเนเขาค้ายเอียน่กนินบะเอียนลยไล่เลยเ<ช>ขาไิกินเลยกินกินได้ที่กันต่ว่าไดิกินด้นบอนบ่คึยากนะเ่ดสรพัดเต็มเจ็นเต็นิกินเนด้ีซี่ได้ยไม่ได้ฝาดเิดไมเดนะมันไม่บ่เน ช่งเดือดมันด้มันต้องใจเค,ครื่องลายต้งไม่นานมีนิอันสิบบุ๊กเกี่เห็นไม่าผิดตรงผิดใจไขม่นี่ขาไม่จะไข่ไม่เักกระเบ้าไม่ดอกเยสุกินเถ่ะเท่าเนาะอ,อ,อ,อยากก็นั่นเนาะเนาะบ้าน,อนอขอกินเอาอวามนี้นะ บานเดาด้วยนามท่วมือนี้กือบื่นใ่มอน่ะหัแบกเขาไปสอนีแหลบ้านเดสองัวแบกอะพ่อะพาะแบกเขาแรงหัแบกกระอขาามด้ไปไหว่ใช่นขานาฮแล้วเอย่องือซึ่งเลยเอ็อย่องไรคือเืนนี่แหนได้แ่เลย อันนี้ย่อไหวปนังปูนย่อก็ดีพนเแล้วเามนทแจงเกี่ยวกับคอนเทนต์บ่จะกตีกันับเมียหมอือไปีกันเมียาวไทยวาจักพีกันนี่ยนะุบขัวไปดำหน้าดูดึเนาะซำเอาซำององมาะุบขัวไปดำหน้าไปดูกรเือแล้วก็ต้างวนด

ใส่เสียทานซ่ง่บ่นก็ไหวตัว่าู่บนดมหนุ่มสาวคู่นี้เขาทำอะไรกันนะทำอะไรกินเนาะโอ้ยมืงเนี่ยิ่งยูทุบกับคนนะก่อนหนุ่มาคู่นี้เขาทำอะไรกันเนาะขาเปลี่ยนอะไรจะไปบังอะไรวะมีคนับแล้วก่อนนอากับผู้สาวสงคน คือนี่ยอันเจ้ามาคนหฮะแบบนอนกับพูอเาย่งเหเ็นเน้นเนาแม่เนมากได้ะมาคนห้าด้คนนะแล้วก็แบนบริษัทเนาะคนหน้าเนาะี่ยมันมีเรื่องนอนเรื่องลอยลับเรื่องอะไรเงี้ยคนนี้คนนั้นคนนี้เกคลิปลอยรับที่แให้ก็ถ่ายไ้ไน้อยบอก <Man. S 2> หายใจฝ่แมนตัวจะนอนได้กับทือโทรศัพท์ดิได้ไฮ้หวเออไอ้ดีนอนนับประสบการณ์งันถือไหวนะบนต๊กเสนาเซยกระออ่ะ <c ười> อ,อืมอืม <c ười> งมอือ <c ười>

บอกกันไปกันมากับเล่าเรื่องนี่ลิบน่แต่ว่าก็จะมันดังมัง่ายแบบแบบซุกแบบซุปกถทายรวดนั่ง่เขา่ายรวดงานตอนแรกล่วำหน้าแล้วเนะหาแรกเลยอะาแรกนี่ต้องหน่อยจะเป็น็ตของน้อยหนึ่งตองท้อน้อยตอนทำลงทำหน้าอะไเนี่ยนาอได้ปะ อื่นทั้งลันเนาะเดียวเพราะขนาเขาไปลันเน้ไม่ทำหรอแน่นี่นอนเหนอนยังอยู่นะอนแล้วกรดางหอเอาโคมไปเสวหัวขอน้ำเล้ว รีแล้วคนอีกกลายไปกลายมาบ้าขอแวนลพระเดหน้นาเดีวแต่แกะ่ยังมีงจะแกะบนละทรายนี่เจาะขึอนแต่แจงเขอแกเขอก็อยู่ทรายนี่้อเรืมาจะแกะนตอนหนากนหูแล้วหนาหนาแบบคุ้มตาพาสิ มาขออะอรจะานเนี้ยเดี๋ยวว่าคาาช่อหมื่นและก็ไรก็แจ่ด้พี่น้องก็ถ่ายแสงในตนเรามีเครื่งใจถ่ายสิบกัยอืมปลาหั่นุกปลากินใจร้่นขี้ก็ป๋านขี้คอสื่อเองจะเดียร้องน,นี้ก็ส่ เดือห่อแล้วกินลายผัวนี่เดือดเรียกิ่ได้แล้วก่อนเร่เกิน่องข่อยังเบอรตแรกกันยังกินลายมาเอินไรมั้งแล้วมีเรื่องนึงนอนเบิก่อนจะคืนหนึ่งกินลายันไหนได้ว่ามีแต่หยางเบมาเดยตหานะ บก็นี่แหละเรื่องงวกินหากเถื่องวผมกินกอสิเดกินกัสิโอ้ยกระต่ตนี้มันมีแต่มันปูกวันนี้ตอนนี้องามนมันปูกไปไหนวาลยิแปบอกแล้วว่ากินได้รือองานกต่ทีเลือกระมานนั้นแหละนี้อย่างกระานชีหลานยังงวดไหเลยงวไบุคคลหินในรายไปใส่บ่อน้ำนะ นักเลยเฮ้ยนักจำได้เถอะเอ้อจีบก็มีแต่จีบจำไม่ออกนีอาหินมาตักไว้บ่เนี่ยอได้อันหนึ่งเย็บขึ้นสบายนี่เราก็เชื่อข้าไหจะชุกเลยมันขีดข้าววางค้ำแจงเขาเชื่ออะไรเราเน่ามาเด้อเน่ามาเด้อย่องขึ้นจนกาับอีงทีถูงเติมเออไปไปไปลงระไม้เด้อพี่น้องเด้อ มือนีแนาเหตดเ้อะนาเราจับงวงัขางวเขาสวนกับปองเขามาบริจาคช่องเหมือเราราคลิปก็เลยให้น้องรัดไปปองเขามาเจอะนะเราบอกงวเขามาหัวค่ะน่เดี๋ยวี่เพ้านเดี๋ยวปองงวเราทำายงวเขาสวนจับเอางั้นแฟนการเดี๋ยวช่องด่านเดี๋ยวช่องช่องอะไรนะชองเวทเหรอช่องช่อง่ะช่องอ่ป้ายช่องในบ้านนี้ ก็อนี่แน่กันน้ำกันดีสวเพราะเราทำได้นี่เราโดนตัไรเหมือนเลยเรป้องนี่ตัวแรงหาได้ไรเอเอ็ดเซนวกบ่ได้บ่จับมืออ่หาได้ไรแบบนี้โอ้แก็ได้จัมองนขึ้นป่องแล้วก่อามันยะหนอก้าวไมอ่ป่องอย่างี้ได้ไรจุ๊บจ ไคยทายูทูปมันกระแดบโบราณเลยเาเอาสมมุตนะเมันเขาน่าเลยไปจับเอาเคือนี่บาจับปาเอาแล้วจาอยาย้มกินกะแล้วิ้งมีข่าํำกินนินึงเข้าหูเด้จะคลองขมาเพราะว่าใช้บอกมันกินเด็กเอาล้หมูจับอีกมันังต้องให้มันกัดตัดทำมุ้งช้างว้่านแค่นึง เขาเราเขาละเขาละแดต้องคิดนดดผมเลมเร็เห็บวงไว้คำเขาเขาไปจับก่อนมม่จูงมม่จิ้มยังง่ายเนี่ยเสือแดงขอกำลังเอามามือวันเปดบวงไว้บวชือ มันบวมอ่ลนะชายตัวหน่ะโอ้ชักสัวบ้านหน่อยๆถักกระหูนี่ถักกระหูเดอนจีนองกันมักเลินาะกร้าสุกแป้งกระหูวานจักรผ้าเขาเห็ดแม่ถูกช่วงรี้บาดแผลเสร็จพอดีครับก็ได้พี่น้องพิดคลิปเลยแหละเจอกันที่่อไปเนาะดาไดําหน้าพี่น้องสีผ้า เบาจุกกับเบาอันตัวบานกันในบานเหม,มือนใบลีนลีนน้ำซีเน <c oughs> ี่ยแหละพาก,กันไปลีนบานเด้อเออพากับลุกมันหนอกก็ยังมีงานบานงานยังอยู่เลยยังยังบุกไปขอนบุกไปเด้อนีอ่ไหเดี๋ยวสอได้เรื่องแรกพากันไปสอเลยครับนอนก่อนโอ้อ เรืองมันหวากใช่ไหม,มสุดท้ายหัวมากเลย